สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าสมอแห่งพระวจนะนะฮะพระคัมภีร์ได้เปรียบเปรยว่าพระวจนะก็เป็นสมอเรือให้กับเราเพื่อว่าเวลาเราเกิดปัญหาก็จะไม่ถูกซัดไปจนหลงออกจากทางไปทำนองนี้นะครับ เราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เผชิญสถานการณ์พายุในชีวิตแล้วแต่ละคนนะอาจจะเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กแล้วแต่ละคนบางคนก็ดูเหมือนว่ายังอยู่ในมรสุมนั้นอยู่ยากที่จะออกไปได้ เราถามว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหนเหรอครับพายุในชีวิตเนี่ยสิ่งแรกก็เป็นเรื่องของเราเองเราตัดสินใจแบบนั้นเราทำแบบนั้นก็เป็นปัญหาบางทีที่ไม่ได้ตรงน้ำพระทัยพระเจ้าหรือได้รับมาจากผลกระทบของบุคคลอื่นหรือสถานการณ์ของสังคมนะประมาณนี้แต่ที่แน่ๆในพระวจนะของพระเจ้าใน1 ยอห์นบทที่5พูดว่า เราอยู่ภายใต้อานุภาพของสิ่งไม่ดีของมารร้ายที่มาเพื่อฆ่าลักและทำลายใช่ไหมครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงว่าเมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆแบบนี้เรามีสมอแห่งชีวิตก็คือพระวจนะของพระเจ้า ที่พอมีเหตุการณ์เนี่ยเราสามารถดึงสมอนั้นออกมาเพื่อพยุงทำให้ตัวเราไม่ถูกซัดไปเสมา เพราะฉะนั้นสมอเรือในพระเจ้าสำคัญอย่างไรก็อยากจะ พูดถึงสิ่งเหล่านี้สัก 2-3 สิ่ง สิ่งแรกก็คือพระวจนะที่เป็นสมอเรือเนี่ยถ้าเราเมื่อเจอสถานการณ์เราใช้พระวจนะจะทำให้เราเกิดความมั่นใจ ความมั่นใจก็คือว่าเราไม่กลัว ในเยเรมีย์บทที่4ข้อ11พระคัมภีร์ว่าอย่ากลัวเขาเพราะเราอยู่กับเจ้าและจะช่วยเจ้า เพราะอะไรเพราะพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจเหนือสถานการณ์หรือศัตรูเมื่อเราเผชิญเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเราจะเกิดความมั่นใจ สิ่งที่สองเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรอบรู้เมื่อเราเจอสถานการณ์เราไม่รู้หรอกว่าคลื่นเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆถ้าพระเยซูอยู่ในเรือคลื่นนั้นสงบแน่นอนนะคือความหมายของพระองค์ พระองค์นั้นมีฤทธิ์อำนาจและทรงสัพพัญญูอยู่ทุกหนทุกแห่งและอยู่กับเราด้วยอยู่ในเรือของท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นปกติแล้วเนี่ย พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจหยุดเขาว่าหยุดพายุได้เองแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราดูจากพระคัมภีร์พระเจ้าให้เราเป็นผู้กระทำหยุดเพราะพระองค์ทรงโปรดให้ฤทธิ์อำนาจนั้นอยู่กับเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพึ่งพาฤทธิ์อำนาจพระเจ้าที่อยู่ในเราคลื่นก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับในมาระโกบทที่15บอกว่ามีคนเชื่อที่ไหนฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่ที่นั่นหมายสำคัญการอัศจรรย์เกิดขึ้นที่นั่นเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวและเราก็ไม่ประมาทแต่เราต้องวางใจในพระเจ้าในฤทธิ์อำนาจของพระองค์สิ่งต่อมาก็คือว่าถ้าเราแล่นไปในวิถีของพระองค์พระองค์จะนำชีวิตของเรานะครับในสดุดีบทที่119ข้อ105พูดถึงว่าพระองค์เป็นความสว่างแห่งมรรคาของเรานั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในท่ามกลางของปัญหาเนี่ยเราจะสามารถแล่นไปอย่างตรงทิศได้และปลอดภัยเพราะว่าอะไรเพราะพระองค์จะเป็นความสว่างให้กับเราเพราะฉะนั้นแม้อยู่ในท่ามกลางของความมืดมิดของภาวะของคลื่นปัญหาความสว่างจะเกิดขึ้นและทำให้เราไปถูกทางนะครับข้อคิดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับการมีสมอเรืออยู่ในเรือไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัย นั่นหมายความว่าถ้าเรามีสมอเรือเราต้องใช้เป็น ใช้เป็นหมายความว่าไงถ้าเปรียบเทียบกับพระวจนะเราต้องอ่านพระวจนะเราต้องใคร่ครวญพระวจนะและเชื่อตามพระวจนะนั้นแล้วนำพระสัญญาหรือพระวจนะตอนนั้นมาประยุกต์ใช้กับมรสุมหรือพายุที่เกิดขึ้นกับเรานั่นแหละจะสามารถทำให้เราแล่นฝ่ามรสุมหรือล่องรัตนาวาเรือชีวิตของไปข้างหน้าได้อย่างดีนะครับหวังว่าพี่น้องจะใช้พระวจนะเป็นสมอเรือให้กับเราสามารถครองชีวิตของเราในทางของพระเจ้าและมุ่งไปสู่น้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างดีนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ